สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮากลับมาเบิงบรรยากาศช่างคิดเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ค่ะคันนี้ก็อีกบ่โดนค่ะ โค้งเพิ่นก็ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง โค้งฝานสี ทาสี เตรียมพร้อมค่ะ เหลือแต่ ฝานเท่านั้นตัวทางนั้น ได้โค้งเรียบร้อยแล้ว อีกบ่โดนค่ะพี่น้องบ่เกินวันที่สิบห้าอาจจะจบค่ะคันนี้ ค่ะก็สิมาต่อด้วยคันนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะเมื่อวานล้อใหม่มากอะรีบเอามาใส่ให้ ลูกค้าได้ชมกันเลยค่ะ เครื่องเพิ่นกะนำมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเครื่องของลูกค้าเนาะค่ะ